สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ้าจ๋ารถสวยนะคะ วันนี้อยู่ในช่อง J CAR D จ้าจ๋าอยู่เพชรยนต์เหมือนเดิมนะคะ ถนนเสรีไทย ซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้จ้าจ๋าก็มาในวันที่ 28 นะคะ เป็นช่วงเวลาค่ำแล้วนะคะ ใกล้จะ 17 นาฬิกา แต่วันนี้เอารถสวยๆ มาให้ชมท่านผู้ชมทางบ้านที่ตามหารถ Fortuner แล้วเป็น FC ของบริษัทเพชรยนต์นะคะจ้าจ๋าก็เลยเอามาให้ชมสวยๆนะคะ รถตัวนี้เป็นตัวปี 2018 นะคะ ราคาถือว่าดีเลยคันนี้ราคาเพียง 849,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถสวยเดิมมากนะคะ ราคาน่าสนใจนะคะ รถมือเดียวนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม่ จ้าจ๋าก็เลยเอามาให้ชมนะคะ เผื่อใครที่ตามหารถครอบครัวสไตล์ PPV แล้วเป็นรุ่นที่ทนประหยัดปัญหาจุกจิกกวนใจไม่ค่อยมี บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์เพราะว่าตัวรถเนี่ยนะคะไม่มีช้ำนะคะน็อตโครงสร้างเสา A เสา B อยู่ในสภาพเดิมเอาไปใช้งานต่อยาวๆยังไงก็คุ้มนะคะ แผงประตูดูสวยนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เราขายรถเกรด A เกรดเดียวนะคะ รถทุกคันที่นำเข้ามาเนี่ยจะเป็นรถเดิมทั้งคัน original โรงงานเลย จะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะ ดูรายละเอียด รอบคันได้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ดูรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวเนาะจะให้ดูนะคะ แผงประตูฝั่งด้านซ้ายก่อนนะคะ นี่ให้ดูความสวยความเดิมนะคะ ความใหม่ของตัวรถนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดสภาพเดิม นะคะ เบาะกระเป๋าจิงโจ้สภาพใหม่สวยนะคะ ตัวเบาะแถวกลางนะคะ ที่นั่งก็ไม่มีชำรุดนะคะ เบาะไม่มีขาดเลยนะคะ ตัวนี้ สภาพเดิมนะคะ สีเดิมนะคะ ตัวล้อแม็กก็เป็นดิส4ล้อนะคะ แม็กแท้แม็กเดิมนะคะ แคสซีแท้ก็เดิมนะคะ รถเดิมทั้งคันค่ะ เรารับประกันในส่วนของเรื่องคุณภาพ วันนี้จ้าจ๋าเอามาให้ชมนะคะ วันที่ 28 นะ เผื่อลูกค้าที่ชื่นชอบตัว Fortuner สีดำนะคะจ้าจ๋าก็มีมาให้ ทะเบียนนี้ลูกค้าได้ติดไปกับตัวรถเลยนะ 608 ฝาท้ายรุ่นนี้นะคะ เป็นอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ รายละเอียดตัวรถสวยมาก แล้วเป็นรถใช้งานมือเดียวจริงๆค่ะนะคะ ตัวน็อตด้านฝาท้ายเนี่ยน็อตแท้น็อตเดิมนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดแต่อย่างใดนะคะ กระบอกโช้คฝาโช้คนะคะน็อตนะคะ ตัวท่อเก็บสายไฟ รายละเอียดตัวรถต่างๆ คือเดิมทั้งหมดนะคะ นี่ ใครตามหารถไว้ใช้งานไม่ควรพลาดเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ เบาะ Fortuner ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นเบาะแขวนนะคะ ใครที่กำลังเปรียบเทียบกับ m ิ X จ้าจ๋าก็มี m ิ X ให้เลือกเหมือนกันนะคะ กับใครที่ชื่นชอบในส่วนของ7ที่นั่ง อยากออกรถแบบฟรีดาวน์อยากออกง่ายๆ สบายๆนะคะ แล้วมาเอารถที่มีคุณภาพเราคัดสรรมาให้ไปใช้งานต่อยาวๆค่ะ นะคะ ดู เหลี่ยมสันตัวรถนะคะ ดู แก็บด้านข้างนะคะ แล้วก็ดูตัวล้อแม็กด้านหลังฝั่งขวา รายละเอียดตัวรถเนี่ยสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะท่านผู้ชม ก็คือถ้าจัดไฟแนนซ์ผ่านก็ขับกลับบ้านได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านขับกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมบันไดทางขึ้นสวยใหม่ นะคะ ระบบไฟระบบแอร์ระบบเบรกใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยค่ะนะคะจ้าจ๋าเอาไม้ชม ดูแผงประตูนะคะลำโพงที่เก็บขวดน้ำ ที่พักแขนหนังไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะคะ โลโก้กระจกโลโก้แท้โลโก้เดิมนะตัวนี้ น็อตโครงสร้างเสา B ฝั่งขวาน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีถอดเลย รายละเอียดสวยใหม่เดิมนะคะเนี่ยตัวเบาะนะคะ คือถ้าใครมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะรถครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่หรือว่ามีลูก 2-3 คนเนี่ย7ที่นั่งคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะคะตัว Headroom ดูได้เลยว่าสวยขาวสะอาดนะคะตัวรถดูใหม่ดูสวยดูเดิมนะคะมีไฟชาร์จที่ไฟบ้านให้ด้วยนะคะขับทัศนวิสัยการมองเห็นชัดเจนนะคะ นี่นะคะเป็นเหมาะที่สุดเลยกับการเป็นรถครอบครัวนะคะกับที่ Fortuner นะ กระจกออโต้ได้4บานนะคะที่ปลดล็อกเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกนะคะที่ปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าปรับไฟฟ้า นะคะน็อตคานเสา A นะคะอยู่สภาพเดิมทั้งหมดเลย นะคะตัวปุ่ม push start นะคะ engine start ไม่มีชำรุดนะคะช่องแอร์ นะคะที่ เปิดไฟแทงน้ำมันต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะนี่มาอยู่ที่ 155,946 กิโลเมตรนะคะแล้วก็ตัว พวงมาลัยเนี่ยนะคะก็ไม่มีชำรุดเลยนะคะพวงมาลัยเป็นแบบนะคะนี่ลายไม้สีน้ำตาลด้านบน นะคะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะพวงมาลัย multifunction เบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางคู่คนขับนะคะ เหมือนที่อาจ๋าบอกเลยก็คือว่าถ้าใครเอาไปใช้งานต่อก็คือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะทางน้องจ้าจ๋าก็ support ให้ลูกค้าทุกอย่างแล้วนะคะตัวรถเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะ มาดูนะคะที่ หน้าจอนะคะเล่นเครื่องเล่น VCD นะคะมี SD card ให้นะคะ Air Auto นะคะคุณลูกค้านะคะที่วางแก้วน้ำนะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบวาง นะคะ สปริงนะคะ คอนโซลเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะโหมด Eco Mode Power Mode มีครบนะ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยก็จะมี Paddle Shift อยู่ด้านนี้รถเดิมทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมรถไม่มีแปลงนะเดิมทั้งหมดเลยนะคะกระจกนะคะมองหลังนะคะที่พักเก็บแว่นนะคะ กระจกมีไฟส่องให้ด้วย รถพร้อมใช้งานนะคะตัว Fortuner เนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีอะไรซ้ำซ้อนมากมายนะคะก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้แล้วทนประหยัดแล้วก็ปัญหาจุกจิกกวนใจแทบจะไม่มีเลยนะคะท่านผู้ชมส่วนในส่วนของภาษีพรบล่ะนะคะปีแรกนะคะทางน้องจ้าจ๋าเป็นคนที่ต่อให้ลูกค้านะคะภาษีพรบหรือใครอยากจะซื้อสดเราก็มีเล่มให้พร้อมนะคะในส่วนการขอจัดไฟแนนซ์นะคะปีแรกลูกค้านะคะคุณลูกค้าอยากจะฟรีดาวน์อยากจะซื้อสดนะคะน้องจ้าจ๋าก็สามารถทำได้หรือใครอยากจะดาวน์ก็สามารถทำได้นะคะน้องจ้าจ๋ายินดีแนะนำให้ข้อมูลนะคะออกตอนนี้นะคะลูกค้ายิ่งออกไวยิ่งผ่อนหมดไวนะคะและที่สำคัญนะคะรถของเรามีตัวเลือกเยอะจริงๆรถเยอะมากนะคะที่เพชรยนต์นะคะเรารอ support ลูกค้าที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะ นะคะมาชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์นะคะฝาครอบเครื่องเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะน้ำมันเครื่องไม่ต้องกังวลนะคะเราเปลี่ยนให้ฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งนะคานหน้าเดิมถ้าพูดถึงว่าตัวรถโตโยต้าเนี่ยถ้าเครื่องยนต์ไม่เคยแปลงมาไม่เคยแก้ไขทำอะไรมาเนี่ยนะคะรถใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะน็อตโคมไฟนะคะหน้าเดิมนะคะฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะแบตเตอรี่เนี่ยนะคะจะจ๋าเช็คค่า CCA ให้ใหม่นะคะคันนี้ได้เปลี่ยนให้ใหม่เลยเพราะว่าแบตได้เอาโทษทีค่ะ โอเค แบตเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แบตผ่านไป 2 ปีแล้ว เปลี่ยนให้ลูกใหม่นะ คันนี้เปลี่ยนแบตให้ลูกใหม่นะคะ ตัวเครื่องยนต์สวยเดิมสดนะคะ ใครติดตามน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์มานานนะคะ ชื่นชอบในการคัดรถสวยๆของเพชรยนต์ ก็ไม่ควรพลาดติดต่อน้องจ้าจ๋าเข้ามานะคะ ตัวรถสวยเดิมมากค่ะท่านผู้ชมเครื่องยนต์ไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องสีรอยแต้มมาจากโรงงานยังอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เครื่องยนต์นะคะที่เขียนว่า 21 เดือน 5 ปี 18 นะคะ คือเดิมหมดนะคะ ทุกอย่างนะคะรถสามารถตรวจสอบ story ได้นะคะท่านผู้ชมเสียงปิดประตูไม่มีตกค่ะนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่ต่างจังหวัดและสนใจเป็นตัวรถรุ่นนี้ Fortuner แต่บางคนก็บอกว่าต่างจังหวัดรถไม่ค่อยสวยเลยนะคะ มาอยู่ที่เพชรยนต์ดีกว่าที่กรุงเทพนะคะรถสวยแล้วก็ได้มาตรฐาน ไม่ต้องเกรงใจจ้าจ๋านะคะ เพียงติดต่อสอบถามกริ้งกลางกันเข้ามานะคะ มาเอาตัวรถได้เลยสีดำก็ธรรมดานะคะ ที่มันจะเห็นคราบฝุ่นไวหน่อย แต่ว่าเรื่องคุณภาพเรื่องบางคนเขาก็ถูกโฉลกกับสีดำนะคะ น้องจ๋าก็เลยเอามารีวิวให้ดูพูดถึงว่าสีจ้าจ๋ามีทุกสีเลยเรื่องรถ Fortuner นะคะจ้าจ๋ามีทุกสีแล้วก็ตัวเลือกให้มีหลายคันด้วยนะคะรถมือสองมีเสน่ห์ในตัวค่ะท่านผู้ชมขึ้นอยู่ที่ว่าลูกค้าชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นเองนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดเตรียมเอกสารรอ หรือว่ามาดูรถกับน้องจ๋าที่กรุงเทพแล้ว ให้น้องจ๋าไปส่งรถสไลด์ให้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวน้องจ๋าช่วย support ช่วยแนะนำให้นะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องก็จ๋าด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวยๆ เข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ รถ Toyota Fortuner 2.4 ตัว V ขับ 2 ปี 2018 คันนี้ราคาดีมากนะคะ ราคาเพียง 849,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 ฟังไม่ผิดนะ แล้วเป็นตัว 2.4 ตัว V ขับ 2 ดีเซล ภายในสวยนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะคะท่านผู้ชมดิส4ล้อแล้วเรียบร้อย ตัวรถภายในสวยนะคะ รถเดิมทั้งคัน ขอย้ำว่ารถเดิมทั้งคันคันนี้ คุณลูกค้าอยากจะเข้ามา test drive อยากจะมารับชมรถตัวจริง อยากจะมาสัมผัสของแท้ บริษัทอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ เปิดทำการทุกวันนะคะ น้องก็จะเอารถสวยๆมาให้ชมนะคะ ฝาท้ายเนี่ยสวยๆเลยล้อแม็ก4ล้อเนี่ยไม่มีเบียดค่ะท่านผู้ชม จุดเด่นคันนี้มีหลายข้อเลยนะคะ 1 รถไม่ช้ำ2รถไม่ชน 3 ราคาดีนะคะ ราคาดีมากไม่150,000ค่ะคันนี้ใครรับได้ใครชื่นชอบงวดผ่อน 15,000ฟรีดาวน์ไม่ต้องดาวน์ก็ได้หรือจะซื้อสดทำได้ทุกเงื่อนไขรถพร้อมขับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวน้องจ๋า support ให้ก่อนส่งมอบอีกหนึ่งรอบนะคะ สนใจกดติดตามจ้าจ๋านะคะ ทัก inbox เข้ามานะคะ Fortuner สีดำสวยมาก